ไว้ จะเปิดตอนที่พี่เยียวถาม เริ่ม
คิดว่ามันจะขึ้นไปถึงราคาไหน
ขึ้นไปถึงแนวเดิมครับ แถวแถว
แนว แนวไหน
19198ไอ1899 1900 1901นี่แหละครับ
ขึ้นมาถึงนี่เหรอ
วัน ใช่ครับ
โอเค งั้นรอให้มันขึ้นมาก่อน เอาเฉพาะเรื่องกราฟอย่างเดียวนะไม่เอา เรื่องอื่นมาเกี่ยวข้องนะ จะได้ ให้แตงเข้าใจ
ค่ะพี่
ครับ กราฟมันขึ้นตาม Dow Theory นะแตง โอกาสที่มันจะขึ้นมามันเป็นแบบนี้นะ ไม่เอาเรื่องก่อนหน้านี้มาพูดนะ อย่าหลงประเด็นนะ
จะพยายาม
ไม่เอาสิ อย่าพูดอย่างนี้ไม่สบายใจ
<laughs>
เนี่ยถ้าดูตาม Dow Theory เนี่ย คือจะเป็นแบบนี้เลยเข้าใจไหม คือถ้าเรามา sell ตรงเนี้ย ปุ๊บขึ้นมามันโอกาสที่มันลงมาให้เราปิดก่อนที่มันจะขึ้นมันก็มี เข้าใจไหม มันก็เลยเป็นจุด sell ที่ดี อันนี้เป็น low อันนี้เป็น higher low อันนี้เป็น
เน็ตพี่ ช้าใช่ไหม
high low ใช่ พอได้ไหม
โอเค
มายัง
เอาใหม่ได้ไหม อืดมากเลยเมื่อกี้
ขึ้นปุ๊บเห็นที่ขีดไหม
ไม่
ไม่เห็นเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะของแตงหรือเปล่าไม่ใช่ของพี่หรอกมั้ง
คนอื่นเห็นไหมครับคนอื่นเห็นที่ผมขีดในกราฟไหม มีใครดูอยู่เอ่ย อย่าถือสา
เดี๋ยวแตงเปลี่ยนเน็ตก่อนนะ
อย่าถือสาผมนะครับผมเมาแล้ว
โอเค ฮัลโหลฮัลโหล
ครับ
ค่ะ ต่อเลยค่ะพี่
คนอื่นได้ยินไหมอะคนอื่นเห็นที่ผมวาดไหม ได้ยินทุกอันเลยใช่ไหมครับ
พี่เหี่ยวได้ยินเสียงครับแต่ว่าภาพที่วาดอ่ะมันไม่ค่อยไปตาม ก็คือวาดเสร็จแล้วมันถึงขึ้นรูปภาพขึ้นมา ตอนขีดขณะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไร มัน delay เยอะไหมช้าช้าเยอะไหม
ถือว่าเยอะอยู่นะครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวขีดช้า
พี่เหี่ยววาด XO จนเต็มกระดานแล้วถึงจะเห็น
ๆเอา XO เพิ่งขึ้นเหรอ
ครับ
เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผมวางก่อนแล้วผมเข้าใหม่นะ
แล้ว ได้ค่ะ
ครับ